สวัสดีครับ ผมช่องกูแบสาแม แทรกเตอร์นะครับ <coughs> มาชมรถไถนะครับล้อยาง คูโบต้านะครับ L5018 SP นะครับ KUBOTA L5018 นะครับ SP ครับก็พิกัดทำงานอยู่ที่สรงนะครับ ครับก็มาดูการไถแบบมืออาชีพนะครับ แบบเร็วจัดจ้านนะครับ ครับก็เป็นรถของทีมงานแบมะคลองช้างนะครับ เป็นรถของทีมงานแบมะคลองช้างนะครับ มาดูความสวยของรถนะครับ มีท่อแต่งด้วยนะครับ ท่อแต่งนะครับ ทางเบมะของเราก็เพิ่งแกะกล่องนะครับ มาหมาดๆนะครับ เป็นรถKUBOTA L5018 SP ก็รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ใช้เครื่องสี่สูบนะครับ สองเพลานะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เพิ่งแกะกล่องมา 4 เดือนนะครับ เสียงหวานนะครับ ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามช่องกูแบสาแม แทรกเตอร์กันเยอะๆ นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จบการรีวิวรถไถล้อยางนะครับ KUBOTA L5018 SP นะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ